โชคที่ได้ไม่เคยได้มาฟรีๆ วันนี้คุณอาจได้รับบางสิ่งที่ปรารถนา แต่ก็อาจเสียสิ่งที่คุณไม่อยากเสียเช่นกัน คำทำนายสำหรับคนเกิดวันเสาร์ ความรักได้เจอคนถูกใจแต่ต้องยอมเปลี่ยนแปลงบางสิ่ง การงานสำเร็จแต่ต้องเหนื่อยกว่าปกติ การเงินมีโชคลับแต่ต้องแลกมาด้วยน้ำใจหรือบางอย่างจากตัวคุณ สุขภาพ นอนไม่สนิท ฝันแปลก เรื่องลับ มีคนเอ่ยชื่อคุณในที่ลับหลัง สิ่งที่ต้องระวัง อย่ารับของฟรีจากคนแปลกหน้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์พญาครุฑ เคล็ดลับ พับธนบัตรใบเก่าติดกระเป๋าสตางค์แล้วอธิษฐานเงียบ3ครั้งก่อนออกจากบ้าน คุณเห็นเพียงผิวหน้า แต่ใต้เงานั้นคือความลับ กลับมาติดตามช่อง xStoriesTeller ดวงลับของคุณทุกวันนะครับ